พรรคเพื่อไทย จะไปร่วมกับเขาหรือเปล่าพี่น้องอยากให้ร่วมหรือเปล่าครับ พอแล้วใช่ไหมครับแปดปีที่ผ่านมา
คุณเศรษฐาเคยพูดไปนะคะว่ารังเกียจรัฐประหารนะคะให้ทุกคนดูหน้าดิฉันไว้ ว่าก็คงไม่ได้ชอบ
เราพูดไปหลายหนแล้ว ว่าพรรคเพื่อไทย มีความตั้งใจ ที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติ
ร่วมฝ่ายค้านณปัจจุบันเป็นพรรคที่มีชุดคำตอบสำหรับความท้าทายปัจจุบันได้ดีที่สุดเราสามารถจับมือกับพวกเขาได้ที่เราไม่สามารถที่จะจับได้ก็คือพรรคทหารจำแลงสองพรรคก็คือพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
พรรคเพื่อไทยยังคงเดินหน้าหาเสียงพร้อมชูนโยบายเลือกตั้ง หกหก ที่จังหวัดเลย นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยขึ้นเวทีปราศรัยหมดเวลาผัดวันประกันพรุ่งความเดือดร้อนของประชาชนรอไม่ได้หมดเวลารัฐบาลปัจจุบันประเด็นหลักนอกจากเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนบางช่วงบางตอนนายเศรษฐายังย้ำว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลเพียงพรรคเดียวไม่ขอร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอน
คุณเศรษฐาเคยพูดไปนะคะว่ารังเกียจรัฐประหารนะคะ ก็อยากให้ทุกคน ดูหน้าดิฉันไว้ ว่าก็คงไม่ได้ชอบ นะคะ การรัฐประหารที่เกิดขึ้นสองครั้ง ล่าสุด ที่ทุกคนจำความกันได้ ดิฉันก็คงไม่ได้ชอบ นะคะเพราะฉะนั้น
พรรคเพื่อไทย จะไปร่วมกับเขาหรือเปล่าพี่น้องอยากให้ร่วมหรือเปล่าครับ พอแล้วใช่ไหมครับแปดปีที่ผ่านมา พี่น้องครับ เราพูดไปหลายหนแล้ว ว่าพรรคเพื่อไทย มีความตั้งใจ ที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติพี่น้อง เป็นสักขีพยานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้ ชัดเจนนะครับ
พรรคร่วมฝ่ายค้านณปัจจุบันเป็นพรรคที่มีชุดคำตอบสำหรับความท้าทายของปัจจุบันได้ดีที่สุดเราสามารถจับมือกับพวกเขาได้ที่เราไม่สามารถที่จะจับได้ก็คือพรรคทหารจำแลงสองพรรคก็คือพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
ครับ ถ้าพรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอใครไปก้าวไกลยกมือให้แน่นอน
ต้องเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่มีสิทธิ์ในการที่จะรวบรวมเสียงต่อ
อืม
และแน่นอนถ้าเกิดระบบมันเป็นอย่างนั้นเราก็ควรที่จะรักษาระบบตามนั้นครับแล้วเราก็จะโหวตให้คนเป็นนายก
แม้ว่าเขาจะจับมือกับใครมาก็ตาม
อ๋อไม่ได้สิครับถ้าเกิดเขามีคนที่อยู่ในครม.เป็นพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรหรือใครที่มาจากพรรคที่เป็นฐานจำแรงก็คือจะไม่มีผมอยู่ในครม.นะครับ
ครับ
จับตามองพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลยืนยันเสียงเดียวกันไม่ขอเข้าขั้วกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติ บนเวทีปราศรัยนายเศรษฐายังยืนยันว่าถ้าได้ร่วมเป็นรัฐบาลบุคลากรพรรคเพื่อไทยอย่างนายอดิศรเพียงเกตกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยนายจตุรนต์ฉายแสงกรรมการยุทธศาสตร์พรรคนายณัฐวุฒิใสเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยพร้อมด้วยผู้สมัครสสเลยพรรคเพื่อไทยบุคคลเหล่านี้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพทั้งหมดจะร่วมกันบริหารประเทศเพื่อให้ท่านหลุดพ้นจากความยากจนความลำบากความไม่เสมอภาค